สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันช่วง สายๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมาเก็บบรรยากาศ จุดกางเต็นท์ดอยอ่างขาง ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกที่เปิดให้บริการนะครับผมเรามาชมกันว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเข้าใช้พื้นที่เราจะใช้พื้นที่แบบไหนนะครับ เห็นเงาตัวเองนะฮะแสงย้อนนี่สำหรับใครที่มาละ ไม่ได้เตรียมอาหารมาด้วยนะครับ ก็จะมีรถตลาดแบบนี้นะครับ นี่ สามารถที่จะ มาซื้อมาเลือกหาได้นะครับ มีทุกอย่างให้ท่าน เลือกซื้อเลือกหาได้เต็มที่นะครับ มีทุกอย่างในรถคันนี้นะครับ คนที่มานอนกลางเต็นท์ที่นี่ไม่ต้องกลัวอดครับ ผมมีมาขายตรงนี้ทุกวันเลยนะครับผม โอเคครับ เราไปดูบรรยากาศนะครับ การเข้ามาใช้พื้นที่ของที่นี่นะครับ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมมานะครับ คือแมสเตรียมมาด้วยนะครับ ผมก็มาถึงปุ๊บก็จะมีการตรวจคัดกรองนะครับ ก่อนเข้าใช้พื้นที่ที่นี่นะครับผม นี่คือ จุดลงทะเบียนนะครับผมใครที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ที่นี่ก็จะมีการขั้นตอนก็คือลงทะเบียนนะครับ มีระบบ ลงทะเบียนไทยชนะนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มาใช้ วิธีการลงทะเบียนนะครับตรงนี้นะ วันนี้วันแรก อันนี้คือชุดแรกที่มากางเต็นท์ของวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ชุดแรกเลยครับ
ชุดแรกเลยเห็นไหมฮะนี่คือทีมแรกเลยรู้สึกเป็นยังไงครับตื่นเต้นวันแรกที่เปิด
เปิดวันแรกตื่นเต้นครับ ตอนแรกจะมาตั้งแต่เมื่อวานบอกเขาเปิดวันนี้วันแรก
อ๋อใช่ครับเปิดวันนี้วันแรกเลย เราไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับผม
เน็ตสัญญาณเน็ตไม่มี
อ่ะตอนนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับเปิดคลิปมาก็เอาแบบ ยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมด้านล่างวันนี้เริ่มมีกางเต็นท์ละตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณ สี่โมงเย็นละนะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกก็ พร้อมอยู่นะครับมีไฟฟ้านะครับมี ห้องน้ำพร้อมให้บริการ นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ตามมาชมกันครับ ถ้าติดต่อกางเต็นท์ที่ อาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับลงทะเบียน จุดคัดกรองเรียบร้อยนะครับก็ลงมาข้างล่างนี้นะฮะตอนนี้เต็นท์มีให้เช่าแล้วนะครับถ้าไม่มีมานะฮะก็สามารถมาเช่าของที่นี่ได้นะครับแต่ถ้ามีมาเองก็สามารถที่จะกางเลือกพื้นที่แล้วก็กางได้เลยนะครับ ชมบรรยากาศแบบยาวๆเลยนะฮะ นี่ครับผม ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีอยู่สามหลัง ตามมาครับตามมา วันนี้ตากล้องก็ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับตะกุกตะกักหน่อย ส่วนอาคารที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้นะครับ ก็คือถ้าติดต่อเช่าเต็นท์เรียบร้อย แล้วก็มารับอุปกรณ์เครื่องนอน ตรงอาคารด้านล่างนี้นะครับ ซึ่ง จะอยู่บริเวณกลางลานด้านล่างนี้นะครับผมส่วนด้านหลังอาคารจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่กับ พี่ไมตรีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่หัวหน้าประจำอยู่ที่ จุดกางเต็นท์ดอยอ่างขางม่อนสนที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ ไมตรีเขาแนะนำนะครับว่าตอนนี้เราจะใช้พื้นที่ในการกางเต็นท์เนี่ยต้องผ่านมาตรการแล้วก็มี การใช้สถานที่ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่มนตรีเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ขั้นตอนแรกครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมลานกางเต็นท์ม่อนสนนะครับลาน ของดอยอ่างขางนะครับ
ครับ
ก็นักท่องเที่ยวมาถึงก็มาตรงจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวนะครับเนาะจะมีการลงทะเบียน ไว้ว่ามากี่คนกี่ท่านนะครับ ก็
อือครับ
ก็ลงทะเบียนไว้ครับเนาะ
ครับผม
มาค้างแรมหรือว่ามาไปกลับนะครับประมาณก็ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อคือ คือถ้าเข้ามาในพื้นที่ของจุดกางเต็นท์ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะมาชมวิวหรือว่ามากางเต็นท์ต้องลงทะเบียนทุกท่านเนาะ
ต้องต้องต้องลงทะเบียนทุกคนครับทุกท่านครับผม
อ๋อครับผม มีลงทะเบียนทุกท่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็มาเช่าได้ตามปกติครับ
อ่า
เต็นท์ของอุทยานก็มีประมาณหกสิบหลังครับ
หก
ไว้บริการนักท่องเที่ยวครับ
ครับผม หกสิบหลังแล้วอัตราค่าบริการครับ
ครับ อัตราค่าเช่าเต็นท์ก็หลังหนึ่งสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ครับ
แล้วก็มีผ้าห่ม
ครับ
ผืนละแปดสิบบาท
อ๋อ
แล้วก็มีแผ่นรองนอนแผ่นละยี่สิบบาทครับ
ครับ
แล้วก็หมอนยี่สิบบาท
อ๋อมีพร้อมเลย
ครับมีพร้อมทุกอย่างครับแล้วก็บวกค่าค่าค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานอีกคนละห้าสิบบาทนะครับถ้าจะมาเช่าเต็นท์นะครับ
อ๋อ ครับผมก็คือจะมีค่าเต็นท์ที่
ครับ
เช่าก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับ
แล้วก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆก็เช่าแยกอีกต่างหากอีกที
ครับก็ประมาณห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าบาทครับ
นะครับ ตกหนึ่งหลัง
ครับต่อหนึ่งหลัง
นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีกฎระเบียบอะไรบ้างครับ ในการใช้พื้นที่
กฎระเบียบข้อห้ามของลานกางเต็นท์ก็เรื่องหลักๆก็ นักท่องเที่ยวลานกางเต็นท์ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับเนาะ
ครับ
ขอห้ามห้าม พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ห้ามส่งเสียงดังนะรบกวนเต็นท์ข้างๆเนี่ยครับเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ ห้ามก่อไฟบนสนามหญ้าครับผม
อ๋อแต่สามารถก่อบนเตาได้
ครับ ก่อบนเตาได้ครับ
ครับ ก่อบนเตาได้แล้วก็ทำอาหารได้
ทำอาหารได้ครับ
โอเคครับ แล้วก็เรื่องเรื่องขยะครับ ฝากเรื่องขยะ
เรื่องขยะก็ฝากปีนี้เป็นปีปีที่ทางหัวหน้าอุทยานเน้นย้ำมานะครับเรื่องขยะ
ครับ
ก็ฝากนักท่องเที่ยวให้เอากลับคืนไปด้วยครับเอาลงไปด้วยเนาะท่านเอามาเอามา
อ๋อ เอามาเท่าไหร่
เอาขึ้นมาได้ก็น่าจะเอาลงไปได้นะครับเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผมก็คือ
<laughs> ฝากท่องเที่ยวด้วยครับเอาลงไป ด้วยครับ
ท่านขนมาก็ต้องขนกลับด้วยนะครับในการใช้พื้นที่ใน
ครับผม ครับ
ปีนี้เนาะโอเคครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกครับเปิด
อ๋อ
ลานกางเต็นท์วันแรก วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มมากางเต็นท์กันบ้างแล้วครับ มีประมาณ สามสี่ เต็นท์ครับวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้วันแรกก็เริ่มแล้วนะครับ
ครับ ผู้เยี่ยมชมลานกางเต็นท์ก็มีประมาณ ห้าหกสิบ คนครับวันนี้
โอ้วันนี้ถือว่าเยอะเลยเนาะวันนี้วันแรก
ครับ ครับ วันนี้เปิดวันแรกครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกครับ ไฟตามรายทาง
ครับ
มีให้ครบ
มี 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 ตอนนี้คือบาง บางจุดมันก็จะได้ซ่อมแซมอยู่ครับเนาะ บางจุดก็ยัง
อ๋อ ยังยังไม่พร้อมเต็มที่แต่
เสียไปครับ ยังไม่เต็มที่ ห้องน้ำมีอำนวยความความสะดวกได้ครับ
อ๋อ
มีร้านกาแฟครับ
ครับผมแต่ตอนนี้เดือนนี้ยังไม่มีร้านอาหารเนาะ
ครับ ครับ ร้านอาหารต้องรอเดือนหน้าครับ
อ๋อครับผม
ครับถ้านักท่องเที่ยวมาช่วงเดือนนี้ก็รบกวนนำอาหารมา มาจากข้างล่างได้ก็ดีครับเนาะ
อ๋อ ก็เอามาทำกินกันเองที่นี่เลยนะครับ
ครับมาทำ ทำกินกันเองก็ได้ครับผม
โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้อ่ากฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับในการเข้าใช้พื้นที่คร่าวๆนะครับ ก็จะใช้กันประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณพี่
ครับ
เมตรีมากๆนะครับสำหรับข้อมูลในการเข้าใช้พื้นที่ของ
ครับ <laughs> ครับ ยินดีครับผม
จุดกางเต็นท์ม่อนสนที่นี่นะครับผม
ครับขอบคุณครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปดูเต็นท์ที่เขามาเริ่มกางกันสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ <laughs>
โอเคครับ ตามมาชมบรรยากาศกันต่อแล้วเราไปชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่เริ่มมากางเต็นท์นะครับ ก็จะมีมากางเองหนึ่งหลัง แล้วก็เช่าของอุทยานอีกสองหลังนะครับ วันนี้ก็จะมีกันอยู่สามหลัง แต่เย็นๆก็ไม่แน่นะครับ ก็อาจจะมีมาเพิ่มนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่คือวิวตัวอำเภอฝางนะครับ ส่วนด้านซ้ายของมุมจอนี่ก็คืออำเภอชัยปราการนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวอำเภอชัยปราการฝนกำลังตกฮะดูครับบรรยากาศฝนตกอยู่ที่เดียว แต่คืนนี้ไม่แน่อาจจะมีอยู่ เป็นไงบ้างครับผม ดีใจไหมครับ วันนี้วันแรกที่กางเต็นท์ได้ มีแต่คนรอครับ รอว่าจะเปิดเมื่อไหร่ <laughs> รอมานาน รอมานานมากครับ นี่คือบรรยากาศเต็นท์ชุดแรกที่มากางที่นี่นะครับ นี่ฮะบรรยากาศสุดยอดมากครับ ใครที่อยากจะกางเต็นท์ก็มากางที่นี่ได้แล้วนะครับผม อีกจุดหนึ่งก็จุดชมวิวสุยทางนะครับ ที่อยู่ด้านนู้นนะครับของจอด้านซ้ายนะครับสุยทางตรงนั้นก็เปิดวันนี้แล้วเหมือนกันนะครับ มุมนั้นก็จะมีบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าให้เราได้ดูด้วย แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ด้วยนะครับ มุมนั้นก็วิวคล้ายๆกับที่นี่แต่อาจจะแคบกว่านิดหน่อย แต่เขาจะดีตรงที่ว่าเขาจะมีมุมดูทะเลหมอกที่สามารถดูในแอ่งที่อยู่ด้านหน้านู้นได้นะครับผม โอ้บรรยากาศวันนี้สุดยอดมากครับ ไม่มีฝนเลยนะครับ แต่เมื่อคืนมี นิดหน่อย ก็ไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะครับ นี่คือบรรยากาศ ล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันแรกที่จุดกางเต็นท์ดอยอ่างขางเปิดให้บริการแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง ตรงบริเวณเอาพาไปชม ไม่ได้ถึงแหละมาไปชมบรรยากาศ ห้องน้ำที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่ ห้องน้ำ สวยงามครับผม พร้อมให้บริการนะครับ อาบน้ำได้ ถ้าใคร คิดว่าไหว <laughs> อาคารจะมีสองอาคารนะครับ อาคารนี้กับอาคารด้านในนะครับผม บรรยากาศภายในห้องน้ำก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะมีห้องน้ำของผู้พิการนะฮะ คอยให้บริการนะครับ ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำแต่เข้ามากรุณาเปลี่ยนรองเท้าให้ด้วยนะครับ ก็จะมี ห้องอาบน้ำนะครับผม นี่ ห้องอาบน้ำห้องน้ำเนาะ นี่ครับเป็นห้องน้ำซ้ายขวาเลย นี่ สะอาดสะอ้านครับผม พร้อมคอยให้บริการนะครับ ห้องอาบน้ำก็จะมีอยู่ สองห้องนะครับ ห้องนี้ด้วยนี่ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำนะฮะ อันนี้คือห้องน้ำชายนะฮะ ส่วนด้านนี้ที่อยู่ด้านหน้านั่นคือห้องน้ำหญิงนะครับผม แล้วก็ที่ล้าง อุปกรณ์นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาทำครัว ก็สามารถที่จะมาล้างอุปกรณ์ที่นี่ได้นะครับผม นี่ฮะบรรยากาศ ห้องน้ำพร้อมให้บริการ แล้วนะครับผมมาก็เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับ นี่มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะครับ รักษาความสะอาดนิดนึงนะครับ นี่คือบรรยากาศภายใน อาคารห้องน้ำของที่นี่นะครับผม มีที่ล้างอุปกรณ์อุปกรณ์พร้อมนะครับผมสามารถมาใช้บริการได้นะครับผมพร้อมให้บริการแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ เราจะมาสรุปนะครับว่า ตอนนี้ลานกางเต็นท์ของที่นี่นะครับ มีให้บริการ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีห้องนอนห้องน้ำนะครับผมอุปกรณ์เครื่องนอนให้พร้อมเลยนะครับ เต็นท์ก็จะมีอยู่คร่าวๆก็ประมาณหกสิบหลังนะครับผมที่คอยให้บริการ กับนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะเตรียมเต็นท์นะครับกางไว้รอเพิ่มอีกประมาณสิบหลังนะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีคนมาเพิ่มอีกแน่นอนนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมเพราะว่าทุกคนตอนนี้อยากจะมา นอนกางเต็นท์ที่อ่างขางกัน เยอะพอสมควรนะครับ จากคอมเมนต์หรือว่าจากข้อความ ทางเพจที่ สอบถามกันมานะครับผมก็ค่าบริการต่างๆก็ตามที่พี่ ไมตรีนะครับหัวหน้าจุดทำการ ตรง ลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางนะครับที่นี่ม่อนสนเนาะ ก็ รายละเอียดก็อยู่ในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมห้องนห้องน้ำนะครับก็ มีคอยให้บริการ กันอย่าง พร้อมเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแย่งกันนะครับมี หลายห้องนะครับผมร้านกาแฟที่อยู่ด้านนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเปิด ประมาณแปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับโดยประมาณหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่คอยให้บริการกับนักท่องเที่ยวต่ออีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือบรรยากาศลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางล่าสุดนะครับวันนี้ก็จะมีกางอยู่ตอนนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับ วันนี้จะเป็นทีมแรกที่มาประเดิมนอนลานกางเต็นท์ดอยอ่างขาง สำหรับ ปีนี้เป็นปีที่ กว่าจะได้กางเต็นท์ก็รอกันยาวจนถึงเดือนตุลาเลยนะครับผม โอเคครับบรรยากาศลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุป ข้อมูลคร่าวๆก็ตามที่พี่ไมตรีบอกเน้นย้ำเรื่องขยะนะครับผม ปีนี้จะเป็นปีที่ทุกท่านขนขยะมาแล้วทุกท่านก็ต้องขนขยะกลับด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ก็เก็บมาให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะมาอาขอ ดูห้องพักที่มีให้บริการอยู่ที่นี่อยู่มีอยู่ประมาณสอง ห้องนะครับสองหลังก็จะมีห้องที่อยู่ด้านล่างอาคารนี่หนึ่งห้องนะครับผมแล้วก็ห้องบ้านที่อยู่หลังนู้นอีกหนึ่งหลังนะครับผม น่าจะเปิดให้บริการอยู่แต่ว่า หน้าตาภายในแล้วก็อัตราค่าบริการจะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันรอบหน้าแล้วกันนะครับผม เรื่องอสถานที่ที่นี่ เต็นท์ไม่สามารถจองได้นะครับผมใครมาก่อนได้ก่อนนะครับก็จะเปิดให้ กางเต็นท์เออไม่ใช่เปิดคิวให้ในการ เช่าเต็นท์ที่นี่ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับผมโอเคก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลานกางเต็นท์นี้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอา บรรยากาศคร่าวๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับผม ไว้คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนเพิ่มเติมอีกนะครับก็รอติดตามกันนะครับเอ่อแล้วกันนะครับเพราะว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ทุกท่านได้ชมอีกแน่นอนนะครับผมลานกางเต็นท์ที่นี่ เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาข้อมูลข่าวสารก็รอ รับฟังและชมกันในคราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ